ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
โลหิตตกประตูบ้าน สิ้นแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ในพุทธศักราช สองพันห้าสิบสอง สมเด็จพระอาทิตยวงศ์เจ้า ขึ้นเสวยราชสมบัติแทน ทรงพระนาม สมเด็จพระบรมราชาหน่องพุทธางกูล ที่มาของพระนามนี้ ปรากฏในกฎมนเทียนบาน ซึ่งตั้งขึ้นในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กำหนดราชกุมารศักดิ์ไว้ว่า พระราชกุมาร เกิดแต่พระอัครมเหสี คือสมเด็จหน่อพระพุทธเจ้า พระราชกุมาร ซึ่งเกิดแต่แม่ยั่วเมืองเป็นพระมหาอุปราช เป็นเค้าความทำให้เข้าใจว่า สมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูล พระองค์นี้เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เกิดแต่พระอัครมเหสี อาจเป็นเชื้อพระวงศ์สมเด็จพระร่วง จึงตั้งพระนามว่า พระอาทิตยวงศ์ หมายถึงวงของสมเด็จพระร่วงศรีอินทราทิต อันเป็นสันนิษฐาของสมเด็จพระของสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ พระอาทิตยวงศ์เป็นพระราชกุมารเกิดด้วยพระอัครมเหสี และเป็นรัชทายาท จึงเป็นหน่อสมเด็จพระพุทธเจ้า ตามราชกุมารศักดิ์ที่กล่าวไว้ในกฎมนเทียนบาน แต่มาเรียกในหนังสือพระราชพงศาวดารว่า หน่อสมเด็จพุทธางกูล ซึ่งก็หมายถึงศัพท์เดียวกัน ส่วนพระนามที่เรียกว่า พระบรมราชานั้น เห็นจะเป็นพระนามบัญญัติ เมื่ออภิเษกให้ขึ้นไปครองเมืองพิษณุโลก จึงเรียกในจดหมายเหตุว่า พระบรมราชาหน่อพุทธางกูล เพื่อให้ผิดกับพระบรมราชา ที่เป็นพระเชษฐาธิราชของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง แผ่นดินของสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูล ไม่ได้มีเหตุการณ์สำคัญใดๆ เป็นประวัติศาสตร์ไว้เลย มีแต่ความจากหนังสือตำนานโยนก กล่าวไว้หน่อยหนึ่งว่า เมื่อพระอาทิตยวงศ์ ครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา ทางกรุงศรีอยุธยา กลับเป็นไมตรีกับเมืองเชียงใหม่ มิได้มีการรบพุ่งกันตลอดเวลารัชกาล รัชกาลของพระองค์มีเพียงสี่ปีเศษ ขึ้นเสวยราช ปีมะเสง พุทธศักราช สองพันห้าสิบสอง สวรรคตปีระกา พุทธศักราช สองพันห้าสิบหก เนื่องด้วยทรงประชวรด้วยไข้ทรพิษ สิ้นรัชกาลแล้ว พระรัฐาธิราชกุมาร พระชนมายุเพียงห้าพรรษา ขึ้นเสวยราชแทน ในพงศาวดารไม่ได้ระบุว่า ผู้ใดเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อทรงพระเยาว์ขนาดนั้น เพราะมีบันทึกเพียงทรงครองราชย์ได้ห้าเดือน พระชัยราชาธิราชเจ้า ซึ่งเป็นราชวงศ์สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง รุดมาจากเมืองพิษณุโลก จับพระรัฐาธิราชกุมารสำเร็จโทษ แล้วขึ้นเสวยราชสมบัติแทน เมื่อปีจอชศก ศักราช แปดร้อยเจ็ดสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าสิบเจ็ด ครองแผ่นดินอยู่ได้สี่ปี คือพุทธศักราช สองพันหกสิบเอ็ด ส่งให้พูนดินวัดชีเชียง ถึงเดือนสิบเอ็ด เสด็จไปเชียงกรานถึงเดือนสี่ขึ้นเก้าค่ำ เพลานั้นประมาณยามหนึ่ง เกิดลมพายุพัดหนัก คอเรืออ้อมแก้วแสนเมืองมาหักสะบั้นลง เรือไกรแก้วแตกเพราะพายุพัดกระหน่ำ จึงไม่มีเหตุให้ประหารคนถือท้ายเรือเหมือนพันท้ายนรสิงห์ เมื่อเสด็จถึงเมืองกำแพงเพชรปรากฏว่า พระยานาราเป็นกบฏ จึงส่งให้จับตัวไปฆ่าในเมืองกำแพงเพชร เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบไป สมเด็จพระชัยราชาธิราช ทรงคิดแผ่พระราชอำนาจไปสู่ภาคเหนือ ให้พระยาพิษณุโลกเป็นแม่ทัพยกพลออกตั้งทัพชัยที่ตำบลบางบาน ในวันเสาร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ด ทรงยกทัพหลวงจากที่ทัพชัย ไปถึงเมืองกำแพงเพชร วันอาทิตย์แรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ด ยกทัพไปตีเมืองเชียงทอง แล้วยกไปเมืองเชียงใหม่เข้าตี แต่ไม่ได้เมือง ด้วยทางเมืองเชียงใหม่ต่อต้านเป็นสามารถ การศึกครั้งนั้น ไม่สำเร็จ จึงยกพยุหยาตราทัพหลวงกลับคืนพระนครศรีอยุธยา และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็อุบัติ วันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนสาม เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรง ในพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่ท่ากลาโหม ไปถึงพระราชวัง ท้ายท่าตลาดยอด ไม่อาจระงับดับเพลิงให้หยุดอาละวาดได้ มิหนำ ลมยังเป็นใจจะช่วยกันทำลายพัดหอบเอาลูกเพลิงลอยไปตกในตะแลงแกง ไม่ลามลงไปถึงป่าดองโรงครามชะไกร พระเพลิงพิโรธสำแดงเดชครั้งนั้นถึงสามวัน จึงยอมเลิกรา บันทึกไว้ในพงศาวดารว่า มีบัญชีเรือนศาลา กุดี พระวิหาร ไม่แสนห้าสิบหลัง พักกองทัพชักซ้อมเตรียมกำลังได้ดีแล้ว ทรงตั้งพระทัยจะขึ้นไปตีเอาเมืองเชียงใหม่ให้ได้ พลาดพลั้งครั้งก่อน เข้าเมืองไม่สำเร็จต้องยกทัพกลับ เป็นที่ขุ่นมัวในพระหฤทัย ไม่อาจมีสิ่งใดมาลบล้าง ดังนั้น ศักราช แปดร้อยแปดสิบแปด ปีจอ อัฐศก พุทธศักราช สองพันหกสิบเก้า ณ วันอาทิตย์ ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือนยี่ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้า เสด็จยกพระยุหยาตราทัพไปยังเมืองเชียงใหม่อีกครั้ง ดำรัสให้พระยาพิษณุโลก ถือพลสองหมื่นเป็นกองหน้า เสด็จยกพยุหะแสนยากร รอนแรมไปโดยระยะทาง สิบสอง เวร ถึงเมืองกำแพงเพชร ประทับแรมอยู่ สิบห้า เวร ครั้นวันพฤหัสบดีขึ้นหกค่ำเดือนสาม เสด็จตั้งทัพชัย ถึงวันเสาร์ขึ้นแปดค่ำเดือนสาม จึงทรงทัพหลวงออกจากที่นั่นมุ่งสู่เชียงใหม่ คราวนี้ตั้งพระหฤทัย หากไม่สำเร็จ จะไม่ยอมยกทัพกลับไปเสียหน้าเป็นครั้งที่สอง ทรงประเดิมชัยด้วยการตีเมืองลำพูนเอาชัยได้ก่อน เมื่อวันอังคารขึ้นสามค่ำเดือนสี่ ยกทัพเข้าตีเมืองเชียงใหม่ได้อีกดังพระประสงค์เมื่อวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนสี่เช่นกัน แสดงถึงการยกทัพเข้าตีต่อเนื่องมิได้หยุดพัก คือได้เมืองลำพูน แล้วลุยต่อเข้าเมืองเชียงใหม่ การตีเมืองเชียงใหม่สำเร็จครั้งนั้น เกิดอาถรรพ์เป็นอุบาทนิมิต อย่างมิเคยปรากฏมาก่อน ในวันศุกร์ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสี่ กล่าวคือ มีโลหิตตกอยู่ณประตูบ้านและเรือนชนทั้งปวง ทั้งในเมือง นอกเมืองทุกตำบล แดงฉานไปหมด ไม่ทราบเป็นโลหิตอะไร ตกมาจากที่ใด เป็นอัศจรรย์ปริศนา สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้า ทรงเห็นเช่นนั้น จึงเสด็จยกพยุหยาตราทัพหลวง ออกจากเมืองเชียงใหม่คืนสู่พระนครศรีอยุธยา ในวันจันทร์แรมสี่ค่ำเดือนสี่ หลังจากให้ทหารแม่ทัพ นายกองพักเหนื่อยอยู่ระยะหนึ่ง มอบหมายจัดการเรื่องเมืองเชียงใหม่กับลำพูนที่ยึดได้ ให้ผู้ทรงไว้วางพระหฤทัยควบคุมดูแล นิมิตอุบาทอาถรรพ์ครั้งนั้น กล่าวกันว่าหมายถึงพระชนชีพ ของสมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้า จะถึงการอวสานจึงมีเหตุโลหิตตกตามประตูบ้านและเรือนทุกตำบลเช่นนั้น ซึ่งก็จริงดังปริวิตกกัน ระหว่างทางเสด็จนิวัตสู่พระนครศรีอยุธยา พระองค์ทรงประชวร อย่างปัจจุบันไม่อาจที่แพทย์หลวงจะเยียวยาได้สำเร็จ เสด็จสวรรคตณมัชฌิมวิถีประเทศก่อนถึงกรุงศรีอยุธยาราชธานี มุขมนตรีเชิญพระบรมศพเข้าพระนคร จัดพระราชพิธีพระบรมศพ ด้วยความอาลัยอาวรณ์กันทั้งเมือง ต่างคร่ำครวญว่า ทรงอยู่ในสิริราชมเหสวรรค์สมบัติเพียงสิบห้าพระพรรษา ก็ทรงด่วนเสด็จสวรรคตเสียแล้วพระองค์ทรงมีราชโอรสเพียงสอง คือ พระยอดฟ้า พระชนได้สิบเอ็ดพระพรรษา กับพระศรีสิน ได้ห้าพรรษา อันเกิดแก่นางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ หลังถวายพระเพลิงพระบรมศพ ฝ่ายพระเทียนราชาเชื้อพระวงศ์สมเด็จพระชัยราชาธิราช ดำริถึงตน ขึ้นอยู่ในอาณาจักรเช่นนี้ ภัยชีวิตจะบังเกิดเป็นมั่นคง หากข้าราชบริพารคิดสถาปนาขึ้นครองราชย์ด้วยเห็นพระราชโอรสยังทรงพระเยาว์ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ย่อมยอมไม่ได้ คงต้องกำจัดตนให้พ้นทาง อย่ากระนั้นเลย เห็นจะต้องพึ่งพระพุทธศาสนาและผ้ากาสาวพัสตร์ ธงชัยแห่งพระอรหันต์ในพุทธจักร เป็นที่พำนักพักพ้นพยุปัทวันอันตรายเสียแล้ว ดำริชอบเช่นนี้ จึงออกไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดราชประดิษฐาน ประวัติศาสตร์ตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อพระแม่เจ้า เมื่อพระแม่เจ้าอยู่หัวศรีสุดาจันทร์ เข้ามามีบทบาทในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เกิดอาเพศอาถรรพ์หนัก เกิดอาเพศอาถรรพ์หนักหนาหลายประการ ต้องเส้นสังเวยด้วยเลือดด้วยชี